โอเค อ่า ไปที่ อะไรวะ โรงสุรา อ่ะ สิบที ไปดูกันใครกัน อัญเชิญอีกสองครั้งจะได้ เอส เอส อาร์ อ่ะ มา เฮ้ย ทำไมนี่มันขึ้นเลยวะ ซี พี ขึ้นแล้วตัวได้ตัวใหม่เหรอ สอแสดงความยินดีได้โจโฉเย็ดเค ไอ้เหี้ย ทีเดียวได้เลยเหรอวะ คนอื่นก็สุ่มเป็นสองร้อยครั้งกูสุ่ม กูสุ่มอะไรไหมเนี่ยสองที เย็ดเค ได้เฉยเลยว่ะได้ปลดเลย เหลือเหลือแค่จูล่งอะนะ โอ้โห ได้วาสนาเลยว่ะ <laughs> อ่ะเอามาอีกสักนิดนึง ดวงดวงกำลังมาดวงกำลังมา ไอ้โจโฉเฉยเลยว่ะ อุ้ยได้สามอันว่ะเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย สามอันเว้ย เปิบเปิบเปิบมา โอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ย หัวโตมาทำไมวะ โอ้จะร้องไห้ มันมันไม่ให้เราละ มันเห็นว่าเราได้โจโฉไปแล้วไง อ้าวมาอีกสองมาอีกสองมาอีกสอง เอาจูล่งมา ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะได้เพราะว่า เกียร์ ซี พี แม่งขึ้นแบบงงๆอ่ะ อันนั้นได้ไม่ได้หรอกไม่ได้ ซี พี อ้าวได้ไทซูจู้อีกแล้ว ไทซูจู้มันเก่งไหมตกลง ไม่เห็นมีใครเล่นเลย เหรอแสดงว่าไม่เก่ง มาหน่อยดิไอซุนกวนไม่มาตัวซันไอดีซันอะซุนกวนไม่ค่อยมา มาซุนกวนโอ้ เบงเฮก เออเออได้วาสนาเรื่องดี อ่าก็ถือว่าได้วาสนา เอามาจูล่งมาจูล่งมาแล้ว จูล่งมา จูล่ง จูล่งมา จูล่งมาอืมไม่มา เฮ้ยได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ซี พี ขึ้นเงี้ย ซี พี ขึ้นเงี้ยเนี่ยขอแสดงความยินดีเอาแล้วมึงได้เลยวะสามารถได้จูล่งแน่เพราะ ซี พี ขึ้นเนี่ย <laughs> จูล่งมาแน่นอน แน่นอนจูล่งนั่นจริงด้วยเย็นเค มาแล้วปลดหมดแล้วมึงเนี่ย เนี่ยมาแล้วว่า ซี พี ขึ้นไม่ต้องดูเลย